ธกสแจ้งวันนี้โอนแน่เงินเยียวยาเกษตรกรเตรียมเช็คบัญชีปรับบัญชีหรือเช็คแอปพลิเคชันการโอนเงินด่วน ข่าวล่าสุดที่เมื่อวานธกสได้แจ้งงดการโอนเงินเยียวยาเกษตรกรนะคะในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็แจ้งว่าจะโอนในวันนี้นั่นก็คือวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระบบจะทำการดำเนินการโอนเงินให้กับผู้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เยียวยาเกษตรกรกลุ่มบัญชีต่างธนาคารงวดที่สองของเดือนมิถุนายนนะคะอีกประมาณ ห้าหมื่น กว่ารายเรามาดูซิว่าเพื่อนๆคนไหนจะเป็นผู้โชคดีอย่าลืมปรับสมุดบัญชีหรือเช็คตามแอปพลิเคชันการโอนเงินนะคะเพราะบางทีสถานะมันไม่เปลี่ยนนะเราก็เลยไม่รู้ว่าเงินเข้าหรือเปล่าในขณะเดียวกันก็ยังมีคนที่ยังไม่ได้เงินเยียวยาเกษตรกรตามข้อมูลของธกสที่แจ้งไว้ณวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งหมด สามแสน กว่ารายนะคะไม่ใช่น้อยๆเลย บางคนติดตามTida Channelมาพูดคุยกันตั้งแต่เดือนพฤษภาจนบัดนี้ก็ยังไม่ได้เงินคาดว่าน่าจะอยู่ในกลุ่ม สามแสน รายดังต่อไปนี้นะคะซึ่งสามารถแยกออกเป็น สาม กลุ่มได้ก็คือกลุ่มที่หนึ่งเป็นเกษตรกรที่แจ้งบัญชีธนาคารอื่นๆที่อยู่ระหว่างการดำเนินการตรวจสอบบัญชีประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบเก้า ราย กลุ่มที่สองคือเกษตรกรที่ธกสส่งคืนข้อมูลให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ทำการตรวจสอบเพิ่มเติม หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเก้าร้อยห้า รายค่ะและกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มที่เกษตรกรที่ไม่สามารถโอนเงินเยียวยาได้เนื่องจากไม่พบบัญชีหรือยังไม่ได้แจ้งเลขบัญชีมาที่ธกสจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบแปด รายค่ะวันนี้Tida Channelขอลาไปก่อนนะคะมาอัปเดตข้อมูลให้ฟังหวังว่าเพื่อนๆจะเป็นผู้โชคดีได้รับการโอนเงินเยียวยาเกษตรกรในวันนี้บ๊ายบาย